เดี๋ยวบาดเขาอันขุดดินขายก่อน เฮาจั่งเสริมศาลาต่อออกไปอีก ข้างละ 5 เมตร ทั้งข้างหั้น 5 ข้างหั้น 5 ทั้งหลังก็ 5 พอบัดนี้ <laughs> จั่งเฮ็ด ช่วงนี้มันเสริมไปบ่ทันได้ บ่ทันได้มีดินถม <coughs> เฮ็ดถมไป อันนี้ก็ไว้คือเก่า เฮ็ดส่ำเก่ากับชั้นสุดท้ายนั่นแหละ ชั้นอ้อมไปเบิด มื้อนี้ก็ไว้เทิงนี่ หาหลายขึ้นหลายขึ้น เฮาก็ลงปาฏิโมกข์กันในนี่ล่ะ สิไปยากหยัง ให้หลวงพี่โทนเด้ ลาวเป็นผู้สวด <laughs> หลวงพี่โทนสวด ลาวจำดีอยู่ดอก พวกนั้นสิเมือยามใดนี่ เมืออยู่บ่ ฝั่งนั้น อยู่แล้วไปหยังฮึ <laughs> ฮะ มื้อนี้บ่หรือมื้อใด <laughs> อยู่นี่แล้วโลดไปหยังฮึ <laughs> การเข้าสู่ธรรมะคือความจริงของตัวเฮาเอง คือความจริงของความรู้สึกนึกคิดเฮาเอง คือใจ จั่งซี้ <coughs> ถ้าเฮาไปแสวงหาเห็นหม่องที่เพิ่นสามารถแนะนำให้มันถึงของเจ้าของได้แล้ว ก็คือหม่องหั้นแหละ เป็นหม่องที่ว่าพอได้ความรู้ พอได้ความเห็นต่างๆ ไปละความเห็นของเจ้าของออกเอง การปฏิบัติธรรมทั้งเบิดก็คือการให้รู้ถึงความจริงในทุกข์ของเจ้าของเอง ซึ่งหลายๆ คนบ่ได้เข้าใจคำว่าทุกข์ดอก ถ้าบ่มาฟังธรรมซะก่อน ฟังคำสอนพระเจ้า มันจั่งสิเข้าใจ มันจั่งสิเอาสามารถไปเปรียบเทียบได้ <coughs> เมื่อมันเห็นแล้วมันก็ละเท่านั้นแหละ ฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมทั้งเบิด ถ้ามาร่วม อาจจะยกประเด็นหนึ่งขึ้นมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการอธิบายจั่งซี้ เพราะว่าโลกธรรมแปด โลกธรรมแปดแปลว่าเครื่องกระทบจิตใจนั่นเอง สรรเสริญ คือคำยก คำย่อ คำย่อง เนาะ คนเฮามักย่องเด้เนาะ แม่นบ่ ถ้าเขาย่องแน่ละห้าวโด่งๆ ขึ้น ทีนี้ถ้าเขาบ่ย่อง สูนขึ้นล่ะ สรรเสริญกับนินทามันจึงเป็นของคู่กัน ฉะนั้นในคนที่ย่องเฮาว่าเฮาดีจั่งซั้นจั่งซี้ สรรเสริญเฮาว่านั่นนี่ ลองเฮ็ดผิดใจมันจักเทื่อหนึ่งเบิ่งดูเนาะ มันก็ด่าโลดแหล้ว ในคนผู้เดียวนั่นแหละเนาะ เฮาเฮ็ดนำกันอยู่นี่ แต่เฮาเฮ็ดถืกใจเขา เขาก็ว่า อุ้ย ลาวดีจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นดีเด้ อาจารย์นั่นเนาะ ลองเฮ็ดผิดใจเบิ่งดูนั่นน่ะ เทื่อเดียวเท่านั้นแหละ เฮ็ดถืกใจมา 20 เทื่อ 30 เทื่อ เฮ็ดผิดใจมาเทื่อเดียวนั่น ลบเบิด ลบหยังก็ลบกับเขานั่นละลบ <coughs> ฉะนั้นคำว่า ถูกต้องโดยชอบธรรม คำว่าถูกใจนี่มันคนละเรื่องกันเด้อ ถ้าถูกต้องโดยชอบธรรมก็ต้องอาศัยฟังธรรมพุทธเจ้าเข้ามา มาเป็นเครื่องแยกเครื่องแยะออก คำว่าถูกใจก็อย่างหนึ่งถูกต้องโดยชอบธรรมก็อย่างหนึ่ง ฉะนั้นถ้าสิเฮารวบรวมคำเว้าของคนทั้งโลกนี่ สรรเสริญกับนินทาบ่มีค่าอิหยังกับเฮาถ้าเฮาเข้าใจตัวเองดีแล้ว เขาย่องก็เพราะว่าถูกใจเขา เนาะเขาด่า ก็เพราะว่าผิดใจเขาเท่านั้นเอง ฉะนั้นวิธีขจัดของมันคือเฮาสิไปนำคำเว้าของคนอื่น เข้ามาหนักอกหนักใจของเจ้าของเฮ็ดหยัง สิมาเฮ็ดให้มันถูกใจคนทั้งเบิดมันบ่ถูกใจดอกตั้งแต่แค่คนผู้เดียวนี่เฮ็ดถูกใจมา10เทื่อ20เทื่อนี่เฮ็ดผิดใจเทื่อเดียวมันก็ด่าแล้วบ่มีอิหยังมาก ฉะนั้นคำสรรเสริญ กับคำนินทามันเป็นเรื่องของโลกผู้ใดยังติดในคำสรรเสริญและนินทาผู้นั้นก็เกิดเกี่ยวข้องไปกับโลก ความได้ยศบัดนี้ได้ยศถามดาศักดิ์มันก็ต้องมีการเสื่อมยศเป็นธรรมดามันก็เสื่อมเองโดยธรรมชาติ คือพวกข้าราชการทั้งหลายเขามียศนั่นยศนี่ แม่นบ่ถูกปลดในความ หลายๆอย่างที่เข้าไปมันก็ปลดเองของมันนั่นแหละฉะนั้นบ่จำเป็นต้องไปหาหลงไหลในยศดอกได้ลาภความได้มาได้หยังก็แล้วแต่เถอะ มันก็มีความเสียไปเป็นธรรมดาแต่พอได้ไปยึดติดได้ยศเสื่อมยศ ติดนี่คืออยากให้มันบ่อยากเสื่อมนั่นเองได้ลาภก็เสื่อมลาภก็เป็นของธรรมดาสรรเสริญนินทาก็เป็นของธรรมดา ฉะนั้นเฮาอยู่กลางมันให้มันได้ ถ้าเฮามีความรู้สึกนึกคิดในตัวของเฮาเองแล้วก็เป็นขึ้นมาจากความรู้สึกนึกในใจของเฮาเองจริงๆเลยนั่นน่ะ ในที่ว่าเฮาบ่ทำลายบ่เบียดเบียนบ่เฮ็ดให้ผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สิน บ่ไปเบียดเบียนผู้ใดเลยแม้กระทั่งคำเว้ากล่าวตู่ใส่ร้ายอิจฉาริษยา นำเรื่องราวของคนผู้นั้นผู้นี้ออกมาตีแผ่ขยายความในความบ่ดีของเขาเนี่ยเฮาบ่มีเลยในความคิดนี่บ่มีในความรู้สึกนี่แล้วเฮาก็อยู่สบายเท่านั้นฉะนั้นสรรเสริญและนินทาได้มาและเสียไปลาภยศสรรเสริญต่างๆนั่นน่ะ บ่มีผลกับเฮาเอง เฮาอยู่ในความถูกต้องโดยชอบธรรมแล้ว คำว่าโดยชอบธรรมคือบ่มีเครื่องขวางในทาง ไปถึงพระนิพพานนั่นเอง <coughs> บ่มีเครื่องขวางเพราะว่าเจ้าของเองนั่นแหละ บ่ขวางเจ้าของเองเจ้าของเองบ่นำไพ่เข้ามา บ่นำคำเว้าของคนเข้ามาพิจารณาแต่เขาย่องก็อยากอธิบายขยายความว่าเจ้าของดีนั่นนั่นนี่อยากให้เขาส่งเสริม ถ้าเขาผิดใจก็อยากไปอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเขาเป็นนั่นนั่นนี่บ่จำเป็นมันบ่มีผู้ใดเข้าใจ บ่มีผู้ใดเข้าใจดอกในความอยากได้ของคนมันบ่มีหม่องสุด บ่มีสุดก็แล้วกันตัณหาหาหม่องสุดบ่ได้ หาต้นก็บ่ได้หากลางก็บ่ได้หาปลายก็บ่มีฉะนั้นหยุดที่โซเฮาเอง ในการ หยุดคิดในเรื่องการจะไปอธิบายให้คนผู้ใดผู้หนึ่งมาเข้าใจเฮา แค่คนผู้เดียวนี่ก็ได้บ่ต้องเอามันเบิดทั้งโลกดอกบ่ต้องไปอธิบายหยังใดๆทั้งสิ้นก็ในเมื่อเฮาบ่ได้ทำลายผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินล่ะ มันก็อยู่สบายหั่นตั่วไผสิเว้าแนวใดก็เป็นเรื่องของผู้เว้า คือเฮาเคยเว้าคนนั่นแหละ เฮาเคยเว้าพื้นเขา รู้จักบ่เว้าพื้น นึกว่าบ่รู้จัก <laughs> เฮาเว้าพื้นเขานี่เฮาย่อมไปคิด การกระทำคำเว้าของเขาเด้ คิดนี่คือมีรูปภาพจินตนาการไปพร้อมโอ้ยเจ้าว่าคือค่อยบ่เนาะ <laughs> อยากให้ผู้อื่นมาเชื่อเจ้าของ เป็นจังซั่นอยากให้ผู้อื่นมาเชื่อเจ้าของเพราะว่าเจ้าของสั่งผู้นั้นมันเฮ็ดผิดใจกูเนาะ บัดนี้ผู้ เจ้าของเรื่องคือตัวเฮาเองเขานินทาเฮาจังซั่นสิอยากไปอธิบายให้เขาเข้าใจได้บัดนี้เนาะ สิไปอธิบายหัวมันเฮ็ดหยัง และในเมื่อเฮาบ่มีความผิดหยังจักอย่างสำรวจตรวจสอบตัวเองแล้วหาความผิดบ่ได้ บ่ว่าสิเป็นเรื่อง อดีตและอนาคตหยังก็แล้วแต่เฮาคืออยู่แบบบ่มีศัตรูแล้วตัดศัตรูออก ศัตรูก็คือความคิดของเจ้าของนั่นแหละ เข้าใจว่าล่ะศัตรูผู้ยิ่งใหญ่มารผู้มีฤทธิ์ก็คือความคิดของเจ้าของมันขวางเจ้าของเบิดซุอย่างเด้ มันบ่ยอมถิ่ม มันบ่ยอมถิ่มความคิดเห็น ในความยึดเอาไว้ ศีลพตุปาทานแปลว่าความคิดเห็นทางล่างที่ยึดเอาไว้อยากให้มันเป็นแบบนี้อยากให้เขาว่าแบบนี้อยากให้เขาทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ให้มันถูกใจกูนั่นอัตตาตัวตนก็เกิดเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาในหันแหละ ตัวตนอันนี้มันยังหลอกลวงอยู่ยังมาหลอกลวงในความคิดอีกเนาะ <coughs> พยายามสังเกตความคิดของเจ้าของให้ดีเพิ่นจึงบอกว่า ให้เฮานั่นถ้ามันบ่อาจสามารถละ ความคิดเห็นอื่นๆที่มันสินำเข้ามาเป็นภัยแก่เจ้าของได้ก็เลยให้คิดถึงพุทโธนั่นเอง รู้จักพุทโธอยู่บ่ เป็นจังไดเอ้า <laughs> พุทโธเป็นจังไดเอ้า
พุทโธก็ตื่น
<laughs> พุทโธคือให้รู้เจ้าของเองนั่นมันเป็นคำเว้า พออุทอพุททอโอโทเนาะ พุทโธเป็นแค่คำเว้าเด้พุทโธแท้คือการรู้ความจริงของเจ้าของเอง รู้ความจริงของเจ้าของเองขณะนี้ทุกข์กับเรื่องใด มีความกังวลเร่าร้อนกับเรื่องใด ก็ ทำลายสาเหตุมันออกไปเสีย ทุกข์ร้อนกังวลกับเรื่องเขาใส่ร้ายใส่ความใส่ร้ายป้ายสีเว้าติฉินนินทาอิจฉาริษยาเพราะว่าเรื่องใดเฮาก็คิดค้นเข้ามาหาเจ้าของก็ได้เมื่อเฮาบ่ไปมีความผิดทำลายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินแล้วเฮาสิเดือดร้อนหยังกับเขา แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ เขาเว้ากับเรื่องของเขาเด้ บ่แม่นเรื่องของเฮาเด้ เขาเว้าเขาก็ทุกข์กับเขา กังวลกับเขาต่างหาก เขากังวลเขาร้อนรนกับเขาต่างหากเด้ แต่เฮาจะไปนำเขามาแหม ให้คิดเสียว่ามันคือลมพัดนี่แหละ ผู้ใดก็เคยถืกลมพัดตั๊ว ก็คือบ่ได้คิดนำมันเนาะ ลมพัดวืดมา มีลมฮ้อนมั่ง มีลมหนาวมั่ง เนี่ย ก็บ่ได้ไปคิดเด้ อันนั้นก็คือกัน เสียงก็เป็นดุจว่าเครื่องผ่านคือกันนั่นแหละ ที่มันบ่ผ่านเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันไปนำเขามาคิด คิดอยากเอาชนะเขา บ่แม่นอยากเอาชนะก็อยากให้เขาเข้าใจเจ้าของเด้ นั่น บ่ต้องไปสนใจมันดอก ให้มันเว้าจนเลือดดังออกพุ้นเนาะ แม่นบ่ล่ะ ให้มันเลือดออกหูพุ้น <laughs> ยากหยัง บ่แม่นได้เจ้าของกระอักเลือดเอง <laughs> เนี่ย สรรเสริญและนินทา มันเป็นดุจดังว่ามายา คือจั่งลมพัดมาแล้วก็ผ่านไปแค่นั้นเอง เฮาจะไปนำสิ่งที่มันพัดผ่านไปแล้ว กลับเข้ามาเว้าใหม่ คิดใหม่ อยากเอาชนะเขา ในความชนะทั้งเบิดน่ะ มันคือความแพ้ของเจ้าของเองเด้ เจ้าของได้เป็นผู้แพ้เอง แพ้นี่แหละ แพ้อารมณ์ แพ้ความหลอกลวง ที่อยากเอาชนะเขานั่นเอง <coughs> มันบ่ได้อยู่ลึกล้ำอิหยังมากมายดอกนะ ธรรมะ ก็คืออยู่ในความรู้สึกของเจ้าของเอง ในความคิดของเจ้าของเองนี่แหละ ที่เฮาไปยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ ส่วนคนยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นเอาหม่องใด อยากให้คนย้องอยู่เลย สรรเสริญอยู่เลย อยากได้ลาภอยู่เลย อยากได้อันนั้นอันนี้อยู่เลยนะ บ่อยากเสียดอก เป็นจั่งซั้น จั่งว่ามียศก็อยากได้ยศ มีลาภก็อยากได้ลาภ จั่งซั้น นี่เอาหน้าเดียวเด้ หน้าที่สองบ่เอา มันเลยเอิ้นว่ายึดมั่นถือมั่น หน้าที่สองคือหน้าเสียไป หน้าความเสื่อมนั่นเอง คือมันบ่ยอมรับ มันก็เลยเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่ายึดนั่นเอง ฉะนั้นเฮา ตราบใดที่เฮาบ่ทำลายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งให้เป็นอิหยังเลยนี่ ทั้งคนและสัตว์นั่นแหละ ก็สิเอาความเร่าร้อนกังวลมาจากไส มันก็อยู่ซื่อๆ ตั๊ว ที่เร่าร้อนกังวล เพราะว่าเฮาไปดึงมันเข้ามาเด้ เรื่องต่างๆ นานา เฮาอยู่แต่เฮาแล้วก็สบายดี แล้วบ่ได้คิดวาดฝันอนาคตหยังอีก การปฏิบัติธรรม บัดนี้ส่วนลึกเข้ามาในบุคคลที่เข้ามานั่งสมาธิ มาเดินจงกรม อาการต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น มันก็แค่เครื่องทดสอบทดลองอันหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮานั่นกลับหันเข้าไปหามัน ไปคิดปรุงแต่งเรื่องอาการปีตินั่นแหละ เคยเป็นอยู่ดอก ไผก็ดีเนาะ ถ้านั่งเด้ ถ้านั่ง ถ้ายืน เดิน นอน มื้อนี้เป็นเบิดนั่นแหละ การปีติเห็นแสงสว่างวับๆ แวบๆ อันนั้นอันนี้ หรือว่าร่างกายโยก ร่างกายสั่น ขนหัวลุก ขนคิงลุก ฮู้จักขนคิงลุกอยู่บ่พวกเจ้า <laughs> <laughs> ภาษาเจ้าของแท้ๆเนาะเป็นจังซี่ว่าฮู้เนาะ ขนคิงลุกบางหันบางนี่วูบวูบวาบวาบขึ้นหนังหน้าหยาๆเป็นคือให้ไตนั่นนี่ คนส่วนมาก สิเอาอันนี้ได้มาคิดเฮ้ยมันแม่นหยังวะนั่นเห็นบ่มันบ่ผ่าน มันบ่ผ่านเด้นั่นน่ะมันแม่นหยังคือเป็นแนวนี้นอเด้ คือสิโตลอยขึ้นก็มีเนาะ คือสิโตลอยขึ้นคือสิ ใหญ่ขึ้นก็มีหลุบลงดินก็มี มีไปเบิดนั่นแหละแท้จริงแล้วมันแค่ว่าความรู้สึกที่มันมาผ่านเฮ็ดให้เฮาข้องเฮ็ดให้เฮากังวล ถ้าเฮาเข้าใจมันแล้วว่าอ๋ออันนี้มันแค่ อาการนี้ซื่อๆบ่ต้องใส่ใจมันมันก็ผ่านบางทีสิใส่ใจอีหลีก็คืออยู่ลมหายใจนั่นเองหายใจเข้าพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนั่นแหละ ให้อยู่แค่นี้อย่าไปสนใจอาการที่มันมาผ่าน มันบ่แม่นแค่นั้นแม้กระทั่งเสียงบอก เสียงคือโอ้พระพุทธเจ้ามาสอนผู้เด้ว่าธรรมดาเด้ อันนั้นก็คือจิตปรุงแต่งเอาเองเบิดมีแต่ความคิดปรุงแต่งทั้งเบิดนั่นแหละ <coughs> ปรุงแต่ง พระอรหันต์องค์นั้นมาสอนพระอรหันต์องค์นี้มาสอนล้วนแล้วแต่เป็นศิลปตุปาทานเขามายึดว่ามันเป็นจริงทั้งนั้น บ่มีหยังเลยที่จริงน่ะบ่มีหยัง ความคิด จิตในจิตซ้อนกันเข้าไปในหันอีกทุกคนไปหลงไหลนำสังสีรู้เห็นนั่นเห็นนี่ เสียงก็มีเป็นรูปภาพต่างๆคือเฮาเห็นกันเดี๋ยวนี้ก็มีเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยก็มี เพียงแต่ว่าเฮาบ่นำเขามาคิด ว่ามันคือหยังหาเหตุหาผลสรุปลงแบบนั้นแบบนี้ แค่ว่ารู้แค่ว่าเห็นแค่นั้นก็พอแล้วบ่ต้องนำเขามาคิดให้มันเป็น เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เนี่ยคืออย่าให้มันเป็น เดินเข้าไปมันสุดทางในศาสนานี่ถ้าสุดทางแล้วมันเบิดฮอดศาสนาพุ่นล่ะบ่ธรรมดาเด้เนาะ เข้าใจบ่ ที่ละวันบ่เข้าใจ ขยานพวกเจ้าบ่เข้าใจเพราะพวกนี้เข้าใจเบิดแล้วรู้จักว่าล่ะ <laughs> เข้าใจบ่จักหยังเด่นมึนตึบ <laughs> และอาการต่างๆนานาในขณะที่เฮาปฏิบัตินะก็เป็นธรรมดา เมื่อคำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจความตั้งใจของเฮาให้มันตั้งใจอยู่ในลมหายใจเข้าพุทออกโธอยู่ซ่ำนี้ปึ๊บ ล้วนแล้วแต่อาการต่างๆที่มันสิมาผ่านเป็นเครื่องทดสอบให้เฮาออกจากสมาธิออกจากความตั้งใจ แล้วเฮาก็ไปคิดพิจารณาอาการคือโยกคือสั่นคือเป็นแบบนี้วะนี่ออกแล้วเห็นบ่ล่ะ มันเลยบ่ได้ตั้งมั่นบ่ได้มั่นคงในสมาธิที่ของตั้งไว้ จังซี่ ถ้ามันมั่นคงคือมันสิบ่สนใจเบิดทุกอาการ บ่ว่าสิเห็นหยังก็แล้วแต่ได้กลิ่นก็มีเหม็นก็มีหอมก็มี เหม็นก็มีหอมก็มีเสียงเว้าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมก็มี พระอรหันต์องค์นั้นองค์นี้มาให้ข้อคิดก็มี ล้วนแล้วแต่เป็นความปรุงแต่งทั้งเบิดโดยภายในทั้งเบิด ปัจจุบันของมันนั่นน่ะมันบ่ได้มีเด้ ถ้าเฮารู้ตัวนี้แล้วคือสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้ไปซื่ออย่านำเข้ามาคิดว่ามันเป็นจริงแบบนั้นแบบนี้ ให้อยู่ในลมอย่างเดียวเฮาจังสิ ถึงความสงบอันสูงสุดแม้แต่ความสงบอันสูงสุดที่เฮาต้องการเอาไว้ก็บ่ให้ปรารถนาอีกก็บ่ให้ยึดอีกเด้ นั่งลงปั๊บอยากสงบแบบนั้นโลด แม่นว่าล่ะแต่ละคนนั่งลงปั๊บอยากสงบแบบนั้นแบบใดแบบยึดไว้ ไปไล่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  อยากสงบแบบนั้นแบบนี้ที่เฮายึดมั่นถือมั่นเอาไว้ในว่าต้องได้ฌานหนึ่งสองฌานสองฌานสามฌานสี่เนี่ยยึดเบิดเพราะว่าบ่อยู่ในปัจจุบันเลยมีแต่อยู่ในอนาคต กับอดีตอดีตหยังอดีตจดจำไว้อนาคตคือตั้งใจอยากให้มันเป็น มันต้องเบิดความตั้งใจในการยึดมั่นถือมั่นว่าอยากให้เป็นอัปปนาสมาธิอยากให้เป็นฌานสี่ นั่น มันบ่อยู่ในปัจจุบันปัจจุบันฮู้ดังเฮานี่นะฮู้จักฮู้ดังอยู่บ่พวกเจ้า <laughs> นั่นแหละลมเข้าโพดลมออกโทเอาอยู่ในฮู้ดังอยู่โพงฮู้ดังนี่เด้อบ่ต้องไปตามลมเข้าบ่ต้องไปตามลมออกเอาอยู่นี่สวนี่สองฮู้นี่แหละเฮ็ดไปเรื่อยๆเวลามันสิเป็นมันสิเผลอไปเอาเองมันสิเผลอเป็นเอาเอง ส่วนมากมันบ่อยากเป็นนั่นนะนั่งปั๊บลงมันจะพึบไปโลดเนาะ <laughs> นั่นแหละความอยากของคนเป็นจังซั่นเบิด มีแต่วาดหวังคิดจินตนาการไปล่วงหน้ามันเลยบ่ได้อิหยัง ถ้ามันบ่เป็นให้ศูนย์ได้บัดนี้เนาะอึดอัดหงุดหงิดเฮ้ยอันนั้นเฮ้ยอันนี้เว้ากันอยู่หั่นแหละ <laughs> ตั้งสั่นจังซี่อยู่หั่นแหละที่จริงมันต้องถิ่มให้เบิด นั่นแหละ <coughs> พอเข้าใจอยู่ดอกเนาะ โอ้ยมีแต่เจ้าข้าอย่างเดียวเว้ยพวกนี้ <laughs> พวกนี้แปลออกอยู่ว่าโดยแปลวางใด จักว่าโดยข้าน้อยหั่น เจ้าข้าเขาแปลเอาพอ